รู้หรือไม่โอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และการมีพันธมิตรทางธุรกิจ จะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเติบโต และประสบความสำเร็จได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแพรวหัสยาอิสริยะเสรีกุลอีกครั้งกับรายการที่นี่มืออาชีพ วันนี้นะคะแพรวอยากจะชวนคุณผู้ชมโดยเฉพาะคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่ หรือว่าอยากทำธุรกิจหรือกำลังสนใจนะคะ ให้ได้มารู้จักกับช่องทางการสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน แล้วก็การเพิ่มพันธมิตรค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วจะเริ่มต้นยังไง ที่นี่มืออาชีพโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพวันนี้มีคำตอบค่ะ และคนที่จะมาแชร์เรื่องราวนะคะ ก็คือคุณดาวเจ้าของร้านโชกุนเฮาส์คาเฟ่ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ คุณดาวบอกกับเรานะคะว่าตอนที่เริ่มทำร้านเนี่ยเรียกว่าหนักหนาสาหัสเหมือนกันเลยล่ะค่ะ แต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ ที่สำคัญเลยนะคะ คือเธอไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอยู่เสมอค่ะ
แล้วเราอะไม่เคยให้ความสำคัญกับการเงิน คือทุกอย่างทำเพราะความชอบ อะไรชอบก็คือทำทำทำโดยที่เราแบบไม่ได้คำนึงเลยว่าแบบผลมันจะเป็นยังไง เป็นคนที่เราแบบรู้สึกว่าทำแล้วมันต้องไปให้สุด มันต้องเต็มที่ แต่บางทีคือ เราไม่ได้เดินอยู่คนเดียว คนข้างหลังเรามา
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนะคะ เป็นเจ้าของร้านโชกุนเฮาส์คาเฟ่ค่ะ ตั้งอยู่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ homey ค่ะ แล้วก็เราทำกันเองทุกอย่างเลย ทั้งเบเกอรี่อาหาร แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ถ้าย้อนไปก็คือการเริ่มต้นธุรกิจดาวค่ะ เราอยากให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุด แต่ก็อยากเข้าถึงลูกค้า ก็เลยมีการเปิดร้านอยู่หลังบ้าน เพื่อที่จะให้ลูกค้าเชื่อมั่นในสินค้าเราที่เคยเป็นออนไลน์ว่าเรามีหน้าร้านอยู่จริงๆ
คือเปิดมา 3 ปีก็จริง แต่ปีแรกมันคือปีเรียนรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใคร
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าร้านดาวทำเลคือแทบจะติดลบเลย ก่อนหน้านี้ก็คือมีการยิงโฆษณา ยิงแบบไม่รู้ค่ะ ยิงพร่ำเพรื่อ ยิงผิดเวลา คือเสียไปเยอะแล้วทำไมมันไม่ดีขึ้น เราใช้คำว่าหลงทาง บางที เราถ่ายรูปลงเฟซอย่างเงี้ยทำไมร้านนั้นคนไลค์เฟซเขาเยอะจัง ทำไมร้านนี้ คนแชร์เยอะจัง แล้วทำไมร้านเรามันถึงไม่แชร์ ก็ประมาณ 3 ปีแล้วที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ยังใช้คำเดิมว่าถ้าไม่หยุดพัฒนา เพราะฉะนั้นคือพอจากวันแรกมาถึงวันนี้ค่ะ เราคิดว่าเราเดินมาได้ไกล แต่ยังไม่ถึงคำว่าประสบความสำเร็จ คำว่าไกลก็คือเรารู้จักลูกค้า เรามีพันธมิตรทางธุรกิจมากขึ้น เราเปิดใจมากขึ้น เมื่อก่อนมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเราไปรู้จักร้านเค้กร้านนั้นอะแล้วมันจะยังไงอะทำไมเขาขายของถูกกว่าเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่ทำไมทำไม ค่ะเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็ได้รู้จักเพจของคุณวุฒิวิชาชีพผ่าน Facebook นะคะ แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราเป็นธุรกิจขนาดย่อม แล้วก็หลังจากติดตามเพจอะค่ะ ก็ได้มีแบบกลุ่มวิชาหรือว่าต่างๆที่เขาเชิญให้เราเข้าไปร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือติดตามมาแล้วก็เริ่มสัมผัสมาเรื่อยๆ เกี่ยวกับการตลาด อย่างเช่น Facebook TikTok การไลฟ์สด การถ่ายรูป การทำการตลาดยังไงให้เราแบบเข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากขึ้น มันไม่ใช่แค่การตลาดแค่โพสต์ลงไปแล้วจบ แต่เราต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าต้องมาที่นี่ แล้วมายังไงมาแล้วต้องทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การสื่อสารเหล่านี้ค่ะ ก็คือมาจากการเรียนรู้ทั้งหมดที่เราเข้าไปศึกษา สิ่งที่ได้ก็คือนำมาใช้กับที่ร้านรวมทั้งบุคลากร การตลาด แล้วก็การจัดการวัตถุดิบต่างๆที่อยู่ในร้านค่ะ มาตรฐานของเรานะคะคือ 1 เลยวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบเราก็คือจะต้องสดใหม่แล้วก็คัดโดยเชฟแล้วก็หรือดาวเป็นคนไปซื้อเองจะผ่านการคัดจากเราทั้งสองคน แล้วก็ต่อมาก็คือการจัดเก็บวัตถุดิบต่างๆ การดูแลวัตถุดิบรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ในร้านไม่ใช่แค่ของอาหารของเบเกอรี่รวมถึงทุกอย่างที่อยู่ในร้านนะคะ อย่างล่าสุดที่เราเรียนเกี่ยวกับในคลาสของคุณวุฒิวิชาชีพจะเป็นการดูแลความสะอาดในร้าน ถามว่าในทุกๆเช้าอะค่ะ ถ้าเรากวาดพื้นเช็ดโต๊ะเช็ดกระจกยังไม่จบนะคะ พนักงานที่ร้านจะถูกตรวจตั้งแต่หัวจรดเท้า เล็บมือเล็บเท้าทุกอย่าง การมัดผมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องตรวจสอบถึงขั้นนั้นเลย เพราะฉะนั้นการจัดการต่างๆของร้านเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบบุคลากรหรือร้านถึงแม้จะเป็นร้านเล็กร้านลับ แต่คือการใส่ใจเรามีให้ทุกจุดค่ะ จากการที่เข้าร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ ก็ได้ร่วมกับพันธมิตรหลายๆร้าน ตอนนี้คือมีพันธมิตรจากการออกบูธเยอะมาก อย่างล่าสุดนี้ก็จะมีงานเกี่ยวกับโคโค่คอฟเป็นร้านหนึ่งในเพชรบุรี ซึ่งเขาจะรวมทุกร้านไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็ส่งเสริมธุรกิจร่วมกัน อันนี้ค่ะก็คือการเปิดใจในการยอมรับพันธมิตรต่างๆ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็คือความกลัวที่เคยมีว่ากลัวร้านนู้นจะลอกกลัวร้านนี้จะทำตามอะไรเงี้ยค่ะ คือต้องวางไว้ข้างหลัง ไม่ใช่แค่ร้านเราจะต้องเดินไปตัวคนเดียว เราต้องมีทีมส่งเสริมกัน แล้วตอนนี้คือจังหวัดเพชรบุรีเองอะค่ะ ก็คือเริ่มมีการส่งเสริมกันให้มาอยู่รวมกันอะมากขึ้น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่สิ่งหนึ่งที่แบบประทับใจจนทุกวันนี้ถึงแม้จะผ่านมาถึง 2 ปีแล้ว แต่ก็ยังมี connection กันก็คือพี่ๆจากบสย.ค่ะ ตอนที่เราเข้าไปก็คือเรามีโครงการที่เราแบบอยากนำคุกกี้ของตัวเองส่ง Amazon เริ่มวางแผนว่าจะทำยังไงบ้าง ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมเวลาที่เราจะต่อยอดตัวเองก็คือเงินทุน การเข้าถึงแหล่งเงินทุนสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะคือสำคัญมาก ต่อให้วันนั้นจบคลาสของการเข้าอบรมแล้ว ทุกวันนี้ก็คือโรงงานของดาวยังไม่ได้ก่อตั้ง แต่แผนแล้วแบบฟอร์มต่างๆ ก็คือเกิดขึ้นแล้ว
ก็ต้องเรียนว่า SME เนี่ยเราจะเข้าใจกันว่าเขาเป็นธุรกิจซึ่งยังเริ่มต้นหรือว่าอาจจะไม่ได้มีขนาดใหญ่ ผู้ประกอบการกลุ่มนี้ค่ะ อาจจะยังไม่ได้มีหลักประกันที่จะเดินเข้าไป แล้วก็คุยกับแบงค์ว่าขอเอาหลักประกันที่มีเนี่ยกู้เงินเพื่อมาลงทุนนะ สิ่งที่บสย.กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ร่วมมือกันก็คือการเปิดหลักสูตรอบรมบ่มเพาะให้กับผู้ประกอบการทั้งที่เป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ หรือว่าเป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว แต่ว่าอยากมีพื้นฐานความรู้ในการที่จะทำธุรกิจของตัวเอง แล้วก็มีพื้นฐานความรู้ทางด้านการเงินคู่ขนานไปด้วย
สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเงินทุน การที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุน ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ใช่เรื่องยากด้วยคุณวุฒิวิชาชีพ บสย.ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ช่วยในการเติมเต็มพัฒนายกระดับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่านช่องทางทาง TikTok หรือโซเชียลต่างๆนะคะ เป็นการที่จะสร้างการรับรู้ในวงกว้างมากยิ่งขึ้น วันนี้ทางโชกุนคาเฟ่ก็ได้เข้าสู่กระบวนการและพัฒนาตัวเอง ได้เรียนรู้แล้วก็ใช้สื่อต่างๆเหล่านี้ในการที่จะประชาสัมพันธ์ตัวเอง วันนี้เขาประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกับทางบสย.และเชื่อมั่นค่ะว่าที่นี่จะเป็นตัวอย่างแล้วก็ต้นแบบที่ดี ในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการรายอื่น ๆ ในการที่จะผันตัวเอง พัฒนาตัวเอง ยกระดับให้สู่ความเป็นมืออาชีพในอนาคตต่อไปค่ะ
ถึงตรงนี้นะคะ ถ้าแพรวจะบอกว่าความสำเร็จมักเกิดจากผู้ที่ไม่หยุดเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอคงไม่เกินจริงนะคะ และแม้ว่าวันนี้เนี่ยธุรกิจร้านคาเฟ่จะเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าถ้าเรามีพันธมิตรทางธุรกิจ เราก็สามารถสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันได้ เหมือนกับร้านของคุณดาว เจ้าของร้านโชกุนเฮาส์คาเฟ่ที่วันนี้เนี่ยได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราได้ฟังกันค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะพัฒนาแล้วก็เปิดโอกาสให้กับความสำเร็จของตัวเองนะคะ อยากจะบอกให้โลกรู้ว่าคุณคือมืออาชีพด้วยคุณวุฒิวิชาชีพ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของแพรวเช่นเคย ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ